เรียนคณะกรรมการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผล การปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ผู้บริหารสถานศึกษาที่เคารพทุกท่าน ผู้รับการประเมิน นางวิจิตราทัพซ้าย ผู้อำนวยการโรงเรียน วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ่อบุโปโล กลุ่มโรงเรียนไก่คำนาจิกดอนเมย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ อายุ สี่สิบเก้า ปี อายุราชการ ยี่สิบห้า ปี เก้า เดือน ข้อมูลบุคลากร ผู้บริหาร หนึ่ง คน ข้าราชการครู สิบสี่ คน พนักงานราชการ หนึ่ง คน ครูอัตราจ้าง สอง คน ครูพี่เลี้ยง หนึ่ง คน เจ้าหน้าที่ธุรการ หนึ่ง คน รวมทั้งสิ้น ยี่สิบ คน ข้อมูลนักเรียน จำนวนนักเรียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ คน ผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ หนึ่งจุดหนึ่ง การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โรงเรียนได้ทำมาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยมีแผนพัฒนาที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ ครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษาประกอบด้วย วิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าประสงค์ เอกลักษณ์ อัตลักษณ์ และกลยุทธ์ทางการพัฒนา มีการประเมินความต้องการของผู้เรียน และผู้ที่เกี่ยวข้อง มีกระบวนการที่ถูกต้อง และผู้ที่เกี่ยวข้อง มีส่วนร่วมในการพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน และมีการดำเนินการตามแผน หนึ่งจุดสอง การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนได้ปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น โดยมีผู้บริหาร ครู ผู้ปกครอง และชุมชน มีส่วนร่วมในการจัดทำ มีองค์ประกอบถูกต้องครบถ้วน คือ มีวิสัยทัศน์ จุดมุ่งหมาย คุณลักษณะอันพึงประสงค์ โครงสร้าง เวลาเรียน คำอธิบายรายวิชา แนวดำเนินจัดการเรียนรู้ การวัดประเมินผล การเรียนรู้ มีการนำหลักสูตรสถานศึกษาไปปฏิบัติจริง ในการจัดการเรียนรู้ มีการนิเทศ ติดตาม การใช้หลักสูตร มีการนำผลการนิเทศ ติดตาม และการประเมินผล มาใช้หลักสูตร มาปรับปรุง พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา หนึ่งจุดสาม การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และปฏิบัติการสอน โรงเรียนได้จัดกระบวนการการจัดการเรียนรู้ ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ครูเตรียมการจัดการเรียนรู้ วิเคราะห์ผู้เรียน ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ เลือกสื่อและแหล่งเรียนรู้ จัดกระบวนการเรียนรู้ ใช้เครื่องมือวัดผลประเมินผลตามสภาพจริง จัดกระบวนการเรียนรู้ตามแผนพัฒนา กระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีเครื่องมือในการวัดและประเมินผล นำผลไปปรับปรุงพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ หนึ่งจุดสี่ การส่งเสริม สนับสนุน การพัฒนา หรือการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ได้ส่งเสริม สนับสนุนการนำสื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ตรงตามที่หลักสูตรกำหนด ครู และนักเรียนสามารถใช้สื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา บรรลุตามวัตถุประสงค์ มีการติดตามประเมินผล การใช้สื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา มีการรายงานผล และนำไปปรับปรุง หนึ่งจุดห้า การนิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษา ภายในสถานศึกษา มีการนิเทศ กำกับ ติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู โดยส่งผลกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง มีการนิเทศภาคเรียนละสี่ครั้ง โดยได้รับการนิเทศจากผู้บริหาร หัวหน้าฝ่าย หัวหน้ากลุ่มงานวิชาการ และเพื่อนครู หนึ่งจุดหก การศึกษา วิเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา โรงเรียนได้ศึกษา วิเคราะห์ เพื่อแก้ไขปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา และนำผลไปใช้แก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของสถานศึกษา ให้ผู้เรียนพัฒนาได้อย่างเต็มศักยภาพสอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา สองจุดหนึ่ง การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริการกิจการบ้านเมืองที่ดี มีการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านงานวิชาการ ด้านการบริหารงานบุคคล ด้านงบประมาณ ด้านบริหารทั่วไป ตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี และได้รับรางวัลผลการประเมินคุณธรรม และโปร่งใสในการดำเนินงานระดับ เอ เอ สองจุดสอง การบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีการบริหารกิจการผู้เรียน และส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีสารสนเทศ และแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการผู้เรียน ประชุมชี้แจง บุคลากรมอบหมายงาน มีกรรมการนักเรียน เครือข่ายผู้ปกครอง และจัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียน มีการติดตาม การประเมินผล มีรายงานผลการดำเนินการ และนำผลไปปรับปรุง สองจุดสาม การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน มีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ให้มีโอกาส ความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา โดยการจัดหาทุนการศึกษา แก่นักเรียนยากจน และปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เยี่ยมบ้านนักเรียนทุกคน ภาคเรียนละหนึ่งครั้ง สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม สามจุดหนึ่ง การกำหนดนโยบายกลยุทธ์ การใช้เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหาร มีการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยมีกลยุทธ์ เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหารเชิงรุก ในการพัฒนาสถานศึกษา และคุณภาพผู้เรียน มีแผนปฏิบัติการสอดคล้องกับมาตรฐานภาระงานบริหาร โดยคำนึงถึงประโยชน์ และความคุ้มค่า และมีการนำไปปฏิบัติจริง บรรลุผลตามเป้าหมาย สามจุดสอง การบริหาร การเปลี่ยนแปลง และนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษา มีการบริหารการเปลี่ยนแปลง และนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษา นำหลักการมีส่วนร่วมมาใช้ในการบริหารโรงเรียน เพื่อรับฟังความคิดเห็นจากผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ประกอบการตัดสินใจ นำนวัตกรรม เทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษา และผู้เรียน ส่งเสริม สนับสนุน สร้างการมีส่วนร่วมในการบริหารการเปลี่ยนแปลง และนวัตกรรมในสถานศึกษา ให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง สี่ ด้านการบริหารงานชุมนุมและเครือข่าย สี่จุดหนึ่ง การสร้างและพัฒนาเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ มีการสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และเครือข่ายภายนอก องค์กรต่างๆ เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน สนับสนุน วัสดุอุปกรณ์การศึกษา อาหาร ทุนการศึกษา และพัฒนาสภาพแวดล้อมอย่างต่อเนื่อง สี่จุดสอง การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา มีการประสานความร่วมมือกับชุมชน และเครือข่ายในการระดมทรัพยากร เพื่อการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสา เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ให้แก่ผู้เรียน สถานศึกษา และชุมชน และเสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่น ประชาสัมพันธ์ ในรูปแบบสื่อออนไลน์ เช่น เพจโรงเรียน เฟซบุ๊ก กรุ๊ปไลน์ ส่งผลให้โรงเรียนได้รับความร่วมมือในการระดมทรัพยากรอย่างต่อเนื่อง ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ห้าจุดหนึ่ง การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ได้พัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ มีทักษะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการสื่อสาร สมรรถนะทางวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา และรอบรู้ในการบริหารงานมากยิ่งขึ้น มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ห้าจุดสอง การนำความรู้ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเอง และวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษาที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ได้นำความรู้ ทักษะ และนวัตกรรมที่ได้จากการพัฒนาตนเอง และวิชาชีพ มาพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการปฏิบัติจริง มีการติดตามประเมินผล และมีรายงานผลการใช้นวัตกรรมการบริหาร และนำผลไปปรับปรุง และขยายผลไปสู่ครูสอน จากผลการบริหารงานในรอบปีที่ผ่านมา ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัล ผู้บริหาร ครู นักเรียน ได้รับรางวัลดังนี้ ผลงานสถานศึกษา หนึ่ง ศูนย์การเรียนรู้โรงเรียนปลอดบุหรี่ หน่วยงานที่มอบรางวัล สสส สอง สถานศึกษาปลอดภัย หน่วยงานที่มอบรางวัล กรมสวัสดิการคุ้มครองแรงงาน สาม โรงเรียนคุณธรรมสพทระดับสี่ดาว หน่วยงานที่มอบรางวัล สพท สี่ ชนะเลิศ ประกวดสื่อมัลติมีเดีย ในรูปแบบภาพยนตร์สั้น หรือคลิปวิดีโอ ได้รับรางวัลชนะเลิศประเภท นักเรียนที่กำลังศึกษาอยู่ในระดับไม่เกินมัธยมศึกษาตอนต้น หน่วยงานที่มอบรางวัล สกสค ผลงานผู้บริหาร หนึ่ง ได้รับรางวัลเสมาพิทักษ์ หน่วยงานที่มอบรางวัล สำนักปลัดกระทรวง สอง ได้รับรางวัลชนะเลิศ ประเภทผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา และผู้ปฏิบัติงานด้านการศึกษา กลุ่มผู้บริหารสถานศึกษา และผู้บริหารการศึกษา ตามโครงการรางวัลพระพฤหัสบดี หน่วยงานที่มอบรางวัล สกสค สาม ได้รับรางวัล นักวิชาการศูนย์พัฒนาวิชาชีพครู และบุคลากรทางการศึกษาดีเด่น หน่วยงานที่มอบรางวัล สกสค ผลงานของครู นายพงษ์วัฒนาสืบสิงห์ ได้รับรางวัลครูที่ปรึกษาสนับสนุน ให้นักเรียนร่วมการประกวดสื่อมัลติมีเดีย ในรูปแบบภาพยนตร์สั้น หรือคลิปวิดีโอ ได้รับรางวัลชนะเลิศประเภทนักเรียนที่กำลังศึกษาอยู่ในระดับไม่เกินมัธยมศึกษาตอนต้นหน่วยงานที่มอบรางวัล สกสค ผลงานนักเรียน หนึ่ง เด็กหญิงอริยานาสี สอง เด็กชายธนกรศาสตราชัย สาม เด็กชายองอาจพรหมเหลา สี่ เด็กชายเจษฎาสอรักษ์ ห้า เด็กชายภูริพาสเกิดเกตได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดสื่อมัลติมีเดีย ในรูปแบบภาพยนตร์สั้น หรือคลิปวิดีโอ ได้รับรางวัลชนะเลิศ ประเภท นักเรียนที่กำลังศึกษาอยู่ในระดับไม่เกินมัธยมศึกษาตอนต้น หน่วยงานที่มอบรางวัล สกสค นอกจากนั้นเมื่อวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา โรงเรียนบ่อบุโปโล ได้รับการคัดเลือก เป็นโรงเรียนต้นแบบ ด้านบริหารจัดการเชิงรุก ได้นำเสนอผลงาน และร่วมต้อนรับผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการ นายสุภชัยจันปุ่ม และคณะ พร้อมทั้งศึกษาธิการจังหวัดอำนาจเจริญ ผู้อำนวยการ และรองผู้อำนวยการเขต ตลอดจน ท่านผู้บริหาร กลุ่มไก่คำนาจิกดอนเมย ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านเป็นอย่างสูงยิ่ง สวัสดีค่ะ